สวัสดีทุกคนที่ชม Dome Pakorn Lam ออนไลน์นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่กองถ่ายมิวสิกวิดีโอ ไม่ใช่ของใครเลยฮะ ของผมนั่นเองนะฮะ เพลงใหม่อัลบั้มใหม่ อัลบั้ม 6was9 นะฮะ นี่ก็เป็นทีมงาน ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงโม่หินนะฮะ ปากช่องนะครับผม ซีนเช้านี้เป็นซีนถ่ายวงใหม่ของที่ไอคอนิกนะครับ วงชื่อว่า If Me Not นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหนื่อยป่ะครับ เช้าเลยครับ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับ
หน้าตาดูสดใสมากมาย
เต็มที่ แจ่มใส
ฮะ โอ้
<laughs> แจ่มใส
สดใสสมวัยมากครับ โอเคฮะ ก็ location ก็ดูเป็นแบบ เหมืองดิบๆนะฮะ ทีมงานวันนี้เรามีฮอช็อตเยอะมากมายนะฮะ กับทีมเฮลิคอปเตอร์ของเราครับ say hello หน่อยครับ มาจากไหนกันครับ ทีมนี้ วันนี้มาเป็นหน่วยเฉพาะกิจมาช่วยพวกเรานะครับ เป็นฮอแบบหกแกนนะครับ วันนี้ก็จะถ่ายขึ้น ถ่ายในร่องเหมือง ก็ติดตามกันเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวจะถ่ายเบื้องหลังมาให้ดูกันเรื่อยๆ ตัวเพลงเป็นยังไง ทุกๆคนคงยังไม่ได้ฟังอ่ะ แต่ถ้าตามคลิปวันนี้เรื่อยๆ รับรองได้ฟังแน่นอน วันนี้เราจะมีถ่าย lip sync ขนมาทั้งค่ายเลยเดี๋ยวรอดูกันครับ